ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ มาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตัวรุ่นจากบริษัท MICHIGA นะครับสำหรับในตัว Honda City สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ แล้วก็ต่อมาด้วย Honda City ZX นะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นวิทยุตัวนี้นะครับ เป็นวิทยุตัวเดิมที่ติดมากับรถนะฮะ ตอนนี้เราสังเกตว่ารถคันนี้ก็จะเกือบเกือบยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ตัวนี้จะแตกหมดแล้วเห็นไหมฮะ กรอบซ้ายกรอบขวาเนี่ยแตกนะครับ แล้วก็มีใส่วิทยุหนึ่งดิน ลูกค้าใส่ปรีมาแล้วนะครับ แล้วก็มีด้านล่างไปช่องใส่ปรับทิศทางแอร์นะครับ พัดลมแอร์แล้วก็อุณหภูมิแอร์นะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็จะมี control พวงมาลัยนะครับที่เป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวจอ Android ใส่เข้าไปในแทนเซตนี้นะฮะ โดยเราก็จะใส่ได้จอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีตัว ชุดด้านล่างเนี่ยที่ช่องใส่พวกนี้ยังใช้ได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเลย นะครับ ก็มาดูกันว่าหลังจากที่ใส่แล้วจะได้จอ Android เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับสำหรับในผลิตภัณฑ์ของ Honda City ZX หรือ Honda City สองศูนย์ศูนย์สาม รุ่นนี้เนี่ยเราจะทำการใส่จอ Android ตรงรุ่นเข้าไปนะครับ ในจอ Android ตรงรุ่นเขาเนี่ยก็จะมีจอที่มีลักษณะโครงสร้างที่เป็นสีเฟรมสีเทาๆนะครับ ออกจากด้านๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มีเนื้อจอที่เป็นจอ ไอ พี เอส ขนาด เก้า นิ้วนะครับ ตรงนี้ส่วนช่องด้านล่างที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้หนึ่ง สอง สาม นะครับยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็สวิตช์ด้านล่างเนี้ยหนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในเซตด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีโครงสร้างของตัวเฟรมที่เป็นเนื้อพลาสติกนะครับ แล้วก็มีตัวเฟรมของตัวจอ Android เป็นสีเทานิดนึงนะครับ สำหรับในรุ่นนี้ลูกค้าเลือกใช้สเปคที่เป็นสเปค standard นะครับ ก็คือเป็น แรมสองบวก รอมสามสิบสองนะครับ เป็นเนื้อเฟรมสีเทาดำตัวนี้นะครับ พร้อมกับตัวพลาสติกที่มีกิ๊บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็มีจุดหกเจ็ดตรงนี้นะครับ แปด นะครับ ก็เป็น จอ Android ที่ค่อนข้างใช้ได้ดีนะครับ ในชุดของเขาเนี่ย ก็จะมากับปลั๊กสำเร็จรูปนะครับ ที่เป็นปลั๊กไฟเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเสา จี พี เอส นะครับ แถมในในเซ็ตของเขาเอ่อวันนี้ลูกค้าเลือกที่จะติดใส่ตัวกล้องถอยหลังเข้าไปด้วยนะครับ เราได้กล้องถอยหลังจากบริษัทอาซองนะครับ แถมไปกับเซ็ตของเขาเลยนะครับ มาดูกันว่าหลังจากติดตั้งแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับในผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะฮะก็จะใส่เป็นตัวจอ Android เก้า นิ้วเข้าไปแล้วนะครับสำหรับในตัว Honda นะครับ ก็จะได้จอลักษณะจอ ไอ พี เอส ขนาด เก้า นิ้วนะครับ ตรงนี้นะฮะเราก็จะมีช่องที่เป็นช่องปรับแอร์ด้านล่างนะครับอย่างปกตินะครับ แล้วก็ช่องปรับอุณหภูมินะครับไลฟ้านะครับ ปรับทิศทางของแอร์นะครับ จะเป็นอย่างปกติแบบนี้ครับ แล้วก็ปรับ เอ ซี ซี นะฮะ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ สำหรับในเคสถัดไปนี่นะครับเราก็มาทดสอบเรื่องของการเล่นตัว เอ่อ YouTube นะครับ ก็แตะไปตรงนี้นะฮะแล้วก็เปิด แตะที่ตรงสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เลื่อนมาแตะ YouTube ครับ แตะ YouTube ปุ๊บเราก็ได้หนังขึ้นมานะฮะเราก็สามารถที่จะ แตะเลือก รายการนี้ก็ได้ครับ นะก็ได้เป็นรายการขึ้นมานะฮะแล้วก็ทำการเปิด ขยายให้ใหญ่ขึ้น สำหรับในเคสถัดไปนะครับ เราก็จะทดสอบการเล่นลักษณะของ Google Map นะฮะก็เลื่อนไปที่นี่นี่แตะ Google นะครับ เข้า Play Store นะครับ เข้าหาคำว่าแผนที่นะครับ แตะที่นำทางครับ ก็เข้าแผนที่ไปที่ Google Map นะฮะ นะครับ ก็ขึ้นมาใช่ไหมเราก็สามารถที่จะ เลื่อนแผนที่ดูได้นะครับ แล้วก็แตะไปที่ตรงนี้นะครับในการ Search นะฮะแล้วก็แตะคำว่า แตะภาษาอังกฤษนะครับ B I G นะครับวรรค Big C นี่ก็ได้นะครับ Big C Super Center นะครับ ก็แตะเข้าไป แผนที่ก็ทำงานนะครับ ก็จะบอกว่าเลขที่นี่อยู่ที่ไหนนะครับ ก็บอกถึงลักษณะของตัว สิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปที่นี่ แล้วก็ในในเคสที่เราจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับระหว่างที่เราเล่นเราขับรถอยู่นะครับ แล้วก็เหยียบเบรกนะครับ แล้วเข้าเกียร์ถอยหลัง นะครับเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยภาพก็จะขึ้นเป็นภาพกล้องถอยหลังอย่างนี้ครับ เราอีกทีนะครับ เราตอนนี้ก็อยู่ที่ ช่อง N นะครับ แล้วเราก็ปรับไปที่เข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ ภาพกล้องถอยหลังก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ สำหรับใน Honda รุ่นนี้เนี่ยนะครับ เราก็ได้ใส่กล้องถอยหลังนะครับ เป็นกล้องแบบที่ฝังนะครับ สวยงามนะครับ เก็บเรียบร้อยเลย นะครับ ที่บริเวณด้านเหนือป้ายทะเบียนชิ้นนี้นะครับ จนมองแทบไม่เห็นกล้องทีเดียวเห็นไหมพอฝังมิดสนิททีเดียวครับ สำหรับในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ เราก็สามารถจะใส่ ยู เอส บี เล่นไฟล์ วิดีโอ แล้วก็ เพลงต่างๆได้นะครับ เราใส่เข้าไปแล้วก็แตะไปที่วิดีโอ นะครับ เราก็แตะเข้าไปที่ตรงนี้ นะครับ เปลี่ยนนะฮะสามารถจะเลื่อนตัว ให้เร็วขึ้นได้ครับ แล้วก็สามารถจะ แตะเลื่อนใน รายการถัดไปได้ด้วย แล้วก็สำหรับในในการเกี่ยวกับเรื่องของเพลงนะครับ เราก็แตะเข้าไปที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปเปิดเพลงที่นี่ นะฮะ สามารถเปิดเพลงถัดไปได้ด้วย อย่างนี้นะครับ ครับ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นสำหรับ Honda City ZX หรือ Honda City ตั้งแต่ สองพันสอง ขึ้นมาเนี่ยนะครับ สามารถโทรหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์เราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ เข้าไปเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ พี โอ เอ็น อี วันนี้ผมเอโก้นะครับ ลาก่อนสำหรับตัวจอ Android ตรงรุ่น MICHIGA เมื่อใส่กับรถตัว Honda City ZX รุ่นนี้นะครับ วันนี้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย